เราจะข้ามไปฝั่งนู้นแล้วนะคะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้น้องทิพย์ก็จะข้าม ทางฝั่งประเทศพม่ามาฝั่งประเทศไทยนะคะ วันนี้ เราไปเที่ยวกันที่ประเทศไทยกันเลยนะคะ ประเทศไทยก็ไม่พ้นที่ โลตัสนะคะ เพราะว่า เราก็จะไปซื้อของทางนู้นแล้วก็ไปเที่ยวนิดๆหน่อยๆนะคะ <laughs> เพราะน้องทิพย์อยู่ฝั่งนี้อยู่แล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวน้องทิพย์ข้ามด่านก่อนนะคะ ตอนนี้น้องทิพย์ทำบัตรมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราข้ามด่านไปทางฝั่ง ประเทศไทยกันเลยนะคะ โอเค เราติดตามชมนะคะ ว่าวันนี้น้องทิพย์จะไปที่ไหนชิวๆที่ไหนนะคะ
ซอยเหนือข้างในมาใส่ซอยนี้
สุติกาอันลอยว่าวมือซอยเนี่ยนะ
มาเฮ้ยยังขึ้นไหลเอียนนั่นเนาะ
ตูอยู่เหนือพุ่น โอเค ตอนนี้น้องทิพย์ก็ จะมาเดิน เดินตลาด กัดวนนะคะที่นี่ ก็มาดูเสื้อผ้าอะไรนิดๆหน่อยๆนะคะ นี่ตลาดนี้ไม่ได้มาเดินนานมากแล้วนะคะ ก็ถ้าน้องทิพย์ก็ไม่ได้ข้ามมาตรงนี้บ่อยเนาะเพราะว่าเราอยู่ฝั่งนู้นก็มีของขายเหมือนที่นี่นะคะ แต่ว่าที่ประเทศไทยก็ มีเหมือนกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเดินไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวทิพย์ก็จะเดินไปเรื่อยๆแบบนี้แหละ เดินไปชมดูของนู่นนี่นั่นไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้ก็เป็นวันธรรมดาวันธรรมดาไม่ใช่เสาร์อาทิตย์เนาะคนก็ไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะคะ
คงเดินกับมือไม่ได้แล้วแหละ